เรื่องราวนี้เป็นประสบการณ์ส่วนตัวที่เกิดขึ้นเมื่อราวๆปี 2551 ในตอนนั้นผมชอบขับรถเดินทางท่องเที่ยว ได้ขับรถท่องเที่ยวเดินทางหลายจังหวัด เรียกว่าค่ำไหนนอนนั่น และประกอบกับช่วงที่มีการประกวดภาพถ่ายระดับประเทศ ในหัวข้อเกี่ยวกับธรรมชาติ ผมและเพื่อนจึงวางแผนเดินทางไปที่อุทยานแห่งชาติแห่งหนึ่ง ซึ่งขับรถไม่ไกลจากกรุงเทพมากนัก ในวันที่ออกเดินทาง ผมและเพื่อนเริ่มออกเดินทางจากกรุงเทพในช่วงบ่าย โดยขับรถไปเรื่อยๆ และแวะรายทางเพื่อเก็บภาพฟุตเทจต่างๆ และเมื่อเข้าสู่จังหวัดจุดหมายปลายทาง ก็เป็นเวลาค่ำเลยเวลาที่อุทยานจะอนุญาตให้เข้าไปได้แล้ว ผมและเพื่อนจึงตัดสินใจหาที่พักที่อยู่ไม่ไกลจากทางเข้าอุทยานแห่งชาตินั้นมากนัก ขับไปถึงรีสอร์ทแห่งหนึ่ง ซึ่งดูดี สวยงาม ดูสงบ เราจึงเลี้ยวรถเข้าไปติดต่อห้องพัก และทำการเช็คอินเรียบร้อยเสร็จสรรพ ที่พักที่เราได้เป็นลักษณะของบ้านเดี่ยว หลังเล็กๆ แยกเป็นหลังๆ ซึ่งต้องเดินไปด้านหลังของรีสอร์ท เมื่อเดินมาถึงที่บ้านพัก ก็ทำการไขกุญแจเข้าสู่ภายใน ลักษณะของที่พักเมื่อเข้าประตูไป ด้านขวาจะเป็นห้องน้ำ เดินเลยไปอีกประมาณ2ก้าวก็จะเป็นช่องว่างระหว่างเตียงและบันไดไม้ที่ปีนขึ้นไปสู่ที่นอนที่อยู่ใต้หลังคา โดยห้องนี้สรุปว่าจากที่เราขอเป็นเตียงทวินกลายเป็นมีเตียง3เตียง คือมีเตียงข้างล่าง2เตียง และเตียงใต้หลังคา1เตียง ด้วยความเชื่อส่วนตัว ในกรณีที่มีเตียงมากกว่าผู้เข้าพักจำเป็นจะต้องแก้เคล็ดด้วยการซื้อที่ ผมล้วงในกระเป๋ากางเกง มีเหรียญ5อยู่1เหรียญ ผมจึงดีดขึ้นไปที่เตียงข้างบน แล้วพูดว่าซื้อที่แล้วนะ ซื้อเตียงแล้วนะ ไม่ให้อนุญาตให้ใครมานอน สภาพภายในห้องไม่ใช่ห้องพักที่ใหญ่ เป็นห้องพักเล็กๆ และมีความทรุดโทรมตามกาลเวลา แต่ผมกับเพื่อนก็ไม่ได้ใส่ใจอะไร เพราะคิดว่านอนเพียงไม่กี่ชั่วโมง เช้าตรู่เช้ามืด ก็ต้องขึ้นไปเก็บภาพถ่ายภาพในอุทยานแห่งชาติ ผมและเพื่อนรีบผลัดกันอาบน้ำเตรียมตัวเข้านอน เพื่อที่จะเก็บแรงและตื่นในเช้าตรู่วันรุ่งขึ้น เราทั้งสองคนก็หลับไปอย่างรวดเร็ว ด้วยความเหนื่อยล้าจากการเดินทาง เมื่อนาฬิกาปลุกตอนช่วงตี 5ดังขึ้น ผมตื่นนอนขึ้นมา ก็ยังเห็นว่าเพื่อนยังนอนหลับสนิท จึงไม่ได้ปลุก และรีบไปอาบน้ำแต่งตัว จัดแจงตัวเองให้พร้อมก่อน เมื่อผมอาบน้ำเสร็จแต่งตัวเสร็จจึงเดินเข้าไปปลุกเพื่อน แต่เพื่อนยังคงงัวเงียและขอนอนต่ออีกสักพัก ผมเห็นว่ายังพอมีเวลาก็ปล่อยให้เพื่อนนอนต่อ หยิบเอาสร้อยตะกรุดที่วางอยู่บนโต๊ะหัวเตียงมาสวมใส่ และออกไปด้านนอกเพื่อที่จะเช็ครถ ตรวจสอบรถ ตรวจสอบความพร้อมของตัวรถ ก่อนที่จะเดินทางต่อ ผมตรวจเช็คความพร้อมอยู่ราวๆ 20 นาที ก็เดินกลับเข้าไปข้างในเพื่อที่จะไปปลุกเพื่อน เมื่อเดินเข้าไปข้างใน เพื่อนยังคงนอนหลับสนิท ผมจึงเดินเข้าไปเพื่อที่จะเข้าไปสะกิดเพื่อนให้ตื่น พอผมเดินเข้าไปใกล้ๆเตียงของเพื่อน เพื่อนก็สะดุ้งและดีดตัวขึ้นมานั่งอย่างรวดเร็ว พร้อมกับเหงื่อและน้ำตาที่ท่วมตัว แล้วรีบเก็บของบอกว่าเราอยู่ที่นี่ไม่ได้แล้ว รีบออกจากที่นี่โดยด่วน ผมรับรู้ได้ถึงความผิดปกตินั้น จึงยังไม่ได้สอบถามอะไร ช่วยเพื่อนเก็บของและรีบออกจากที่พักนั้นภายใน 10 นาที เมื่อทำการคืนห้องเสร็จยังเป็นเวลาเช้าตรู่ยังไม่6 โมงเช้า ผมขับรถพาเพื่อนออกมาแวะที่ร้านสะดวกซื้อใกล้ๆ ตอนนี้เพื่อนเย็นลงแล้ว ก็เล่าให้ฟังว่า ในตอนที่ขอผมนอนต่อ และผมเดินออกไปเพื่อที่จะไปตรวจสอบรถ ทันทีที่ผมเดินออกไปจากห้อง ปิดประตูห้อง เขาก็รู้สึกว่ามีใครบางคนมายืนอยู่ที่ปลายเตียง เป็นความรู้สึกที่อยู่ในระหว่างงัวเงีย แต่มั่นใจว่าไม่ได้หลับ เพื่อนจึงค่อยๆลืมตาขึ้นมา แล้วพบว่ามีผู้ชายร่างใหญ่ ใส่ชุดขาว ยืนอยู่ที่ปลายเตียง มองมาที่เพื่อนด้วยสายตาอันโกรธแค้น แล้วตวาดใส่เพื่อนว่า มึงเป็นใคร ทำไมมึงไม่ให้กูนอน ที่ของกู กูจะนอน จากนั้นร่างนั้นก็พุ่งเข้ามาหาเพื่อน และกดทับอยู่บนตัว ทำให้เพื่อนขยับตัวไม่ได้ เพื่อนพยายามที่จะตะโกนเรียกผม แต่ไม่สามารถออกเสียงได้ ไม่สามารถที่จะขยับตัวหรือฝืนแรงนั้นได้ จนกระทั่งผมเดินเข้ามาในห้อง ร่างนั้นก็หายวับไปกับตา และเพื่อนก็สามารถที่จะลุกขึ้นมาได้ จากเหตุการณ์นั้น ทั้งผมและเพื่อนต่างเชื่อว่าเป็นเพราะพุทธคุณและอิทธิคุณของตะกรุดกาสะท้อนของครูบาน้อยที่ผมห้อยอยู่ติดคอ ซึ่งในตอนแรกผมวางเอาไว้อยู่บนโต๊ะหัวเตียง และจนกระทั่งผมนำใส่และออกไปจากบ้าน สิ่งนี้จึงเข้ามาได้กับอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงปี 2553 ในตอนนั้นผมมีเหตุจำเป็นจะต้องเดินทางไปจังหวัดหนึ่งในภาคเหนือ ซึ่งต้องออกเดินทางตั้งแต่กลางดึก ในระหว่างที่ใช้เวลาขับรถไปแล้วประมาณ 5 ชั่วโมงกว่า ก็ไปถึงถนนสายหนึ่ง ซึ่งค่อนข้างเปลี่ยว และตอนนั้นยังเป็นเวลาเช้ามืดประมาณตี 3 ทั้งถนนมีเพียงรถผมอยู่คันเดียว ไม่มีรถร่วมทาง และไม่มีรถสวน ไม่มีบ้านข้างทาง และในขณะที่ผมขับอยู่อย่างมีสตินั้น หูผมก็แว่วได้ยินเสียงพระสวด ซึ่งเป็นบทสวดคล้ายๆกับการทำวัดเช้า แว่วครั้งแรก ผมคิดว่าผมขับผ่านวัด แต่นึกดูนึกย้อนกลับไป ก็ไม่มีวัดที่ผมขับผ่านมา อาจจะเป็นไปได้ว่าดังมาจากทิศทางอื่น อีกทั้งตรวจสอบวิทยุแล้วไม่ได้เปิดเอาไว้ ขับไปเรื่อยๆ เกิน 5 กิโล เสียงสวดเดิมก็แว่วกลับมาอีก แต่ครั้งนี้เสียงดังขึ้น ดังขึ้น พอได้ยินชัดขึ้น ก็กลายเป็นว่าเป็นบทสวดที่ไม่คุ้นหู เป็นภาษาที่ไม่คุ้นเคย ผมเริ่มรู้สึกแล้วว่ามันไม่ปกติ จึงพยายามเร่งความเร็วรถ และในจังหวะเดียวกัน ผมก็ได้ยินเสียงหมาเห่าใกล้เข้ามาเรื่อยๆ เหมือนกับวิ่งตามรถมา เสียงเห่านั้นดังขึ้น ถี่ขึ้น จนสุดท้ายมาดังอยู่ข้างหูด้านขวาของผม กลายเป็นเสียงที่ใกล้มากๆ ปนกันทั้งเสียงสวดและเสียงหมาเห่า ผมมั่นใจแล้วว่านี่คือสิ่งผิดปกติ และมันอาจจะทำให้ผมเสียสติ และอาจเกิดอุบัติเหตุร้ายแรงได้ ผมจึงควักตะกรุดกาสะท้อนของครูบาน้อยที่ห้อยอยู่ที่คอ ออกมาจากเสื้อ และกำอธิษฐาน ขอบารมีครูบาน้อย ช่วยปกป้องคุ้มครอง ให้รอดพ้นจากสิ่งผิดปกตินี้ได้ ทันทีที่ผมอธิษฐานจบ เสียงต่างๆ ก็ค่อยๆ เริ่มเบาลง เบาลงจนไม่ได้ยิน จากจุดนั้นไปไม่เกิน 1 กิโล ผมก็เจอปั๊มน้ำมัน ผมจึงเลี้ยวเข้าไปเพื่อที่จะพักสงบสติอารมณ์ ในขณะที่ผมนั่งพัก ก็มีคนแถวนั้นเดินเข้ามาถามผมว่าเป็นอะไรไหม เห็นผมหน้าซีด ผมจึงเล่าเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นให้เขาฟัง สิ่งที่เขาตอบกลับมาก็คือ ดีแล้วที่รอดมาได้ ถนนเส้นนี้ค่อนข้างเฮี้ยน ส่วนใหญ่มักจะเอาตัวตายตัวแทนไปกันทุกปี จากทั้งสองเหตุการณ์ดังกล่าวทำให้ผมเชื่อในพุทธคุณและอิทธิคุณของตะกรุดก่าสะท้อนของครูบาน้อย ที่ผมพกติดตัวอยู่ตลอด ว่าสามารถช่วยป้องกันสิ่งไม่ดี สะท้อนสิ่งไม่ดี ให้ความคุ้มครองในการเดินทางไม่ว่าจะในหรือนอกประเทศ และผมก็พกตะกรุดนี้มาจนถึงทุกวันนี้ ผมขออนุญาตหยิบยกส่วนหนึ่งของบทความที่ท่านอาจารย์โสพลได้เขียนเอาไว้ เพื่อที่ให้เพื่อนๆได้รู้จักกับตะกรุดก่าสะท้อนนี้มากขึ้นนะครับ ตะกรุดก่าสะท้อนจัดเป็นเครื่องรางสายเหนือที่ได้รับความนิยมมานาน เชื่อกันว่ามีอิทธิคุณช่วยป้องกันสิ่งชั่วร้าย และสิ่งไม่ดีต่างๆ ให้สะท้อนกลับออกไป ไม่สามารถส่งผลร้ายแก่ผู้ที่พกบูชาติดตัวได้ ทั้งนี้เรามักออกเสียงก่าเป็นกา จนกลายเป็นตะกรุดกาสะท้อน ยันกาสะท้อนเป็นยันที่ได้รับความนิยมมากในหมู่ผู้นิยมยันล้านนาทั้งหลายคำว่ากาเป็นภาษาล้านนา แปลว่าป้องกันไม่ให้เกิด คุณวิเศษของกาสะท้อนนั้น สามารถป้องกันอันตรายต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นมนต์ดำ คุณไสย คุณผี คุณคน ที่กระทำย่ำยีมาใส่เรา ตะกรุดนี้จะสะท้อนสิ่งเหล่านั้นกลับไปยังผู้ที่ทำของทำคุณไสยใส่เราได้ตามกฎแห่งกรรม ปัจจุบันการจัดสร้างตะกรุดก่าสะท้อนมีหลายวัดหลายสำนัก แต่ที่มีคนร่ำลือถึงความขลังเป็นอย่างมาก ทำให้ผู้ที่เช่าบูชาไปแล้ว มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นและแคล้วคลาดทุกราย จึงมีการเล่าขานสืบต่อกันมาจนชื่อเสียงโด่งดัง ต้องยกให้ตะกรุดก่าสะท้อน ที่จัดสร้างและปลุกเสกโดยพระครูสิริศีลสังวร หรือครูบาน้อย เตชปัญโญ เจ้าอาวาสวัดศรีดอนมูล อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่ ถ้าเพื่อนๆเป็นอีกคนหนึ่งที่เดินทางบ่อย ไปพักค้างอ้างแรมแปลกที่บ่อยๆ ผมแนะนำให้เช่าหามาบูชาพกติดตัวนะครับ เพราะได้พิสูจน์กับตัวเองแล้วว่าตะกรุดก่าสะท้อนของครูบาน้อย มีพุทธคุณอิทธิคุณที่จะสามารถคุ้มครองเราได้จริงๆ